สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เรามาจากระยองแล้วก็ถึงมุกดาหาร พักแป๊บหนึ่งเราก็เดินทางต่อมาที่จังหวัดนครพนมเลยนะคะ อันนี้ก็กำลังจะถึงหมู่บ้านแล้ว นี่ เทพตะกินนี่ ยายกำลังครัวกบอยู่เด้อ ต้มเหรอ
แสดงว่า
อืมอืมอืม
อึ่งอ่างเหรอ
อึ่งอ่างอะไรเหรอ
กบ
กบ
กบไม่ใช่อึ่งอ่าง
<laughs> กบตัวน้อย
กบตัวเล็ก
<laughs> กบกบกบไง
อันนี้ตายยังอะครับ
ตายแล้วยายงอกหัวแล้ว
โอ้
นั่นเข้ามาแล้วนั่น
กบนะ
อ่ะอาชีเดิน ซอยเท้า
เดินเดิน
แมว
เนี่ยเห็นไหมสาวมาแล้วนั่นน่ะ
ไปเดินไปเดินกับเตซินดูเตซินมาอยู่ที่อะไร
สีฟ้ารถเข้าไปรถนี่สีฟ้าเนียนๆเลยนี่
ไอเตอยู่สิเลยไอเต อยู่ที่ชมพูบ่มีเสื้อเลยน้องสีเขียวเออเตสันมาตัวใหญ่
เอา คือยังเอา
อ๋อ
เออเขามาหมดว่าเฮ้ยน้องพลอยมาว่าสีชมพูค่ะเพราะว่า
เอามาเรามาแล้วคุณ
เขาบ่ฮู้จักเลย
มาแล้วมาแล้ว
จักลูกอ่ะ
นี่สาวเห็นไหมสีฟ้า
สาว
นี่ไง สีฟ้านี่ไง
เขียว
อ๋อสีเขียวเหรอ
เขียวหมด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่าโดโด มึงยังไปเดินขบวนมาแม่
เยี่ยม
โดโด
เอามา
เยี่ยมยิ้มหน่อยสิ
<laughs> ยิ้มไปไลฟ์สดหน่อยค่ะ
เขาแบกดัมเบลเหรอแล้วดัมเบลนะดัมเบล
ไอเจ มาเสือสีเขียวถ้าเด็กสาลูกลากัน
เอ้ ยเด้เด้
สีเขียว
ส่วนสีเขียวค่ะเลย
อาลลีสาวเสือ ค่ะ
ตัวกระป๊อกโอ้
โอ้ยไอจอนหลังบนเดียวเว้ย
ย พูดอะพูดอะ
อยู่แถวผู้หญิงใช่ไหม
เออ
อยู่สีชมพูก็จะเสือสีเขียว
ครับแต่แม่รู้
เฮ้อ
โอ้ย สู้เป็นเตยเค้ก
<laughs> ฮัน
ดูพ่อหยา
ลูกพญาวะนี่
อ๋อ
ปีกพอปีกฮักพญาเนาะ
พี่มีนอ่ะไหนพี่มีนอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
ปีกฮักหิวปีก
นางอินซีอ่ะ
มีสีอะไรวะ
จ้ามาเมื่อเลยดิ
เออ มาเมื่อวาน
แล้วดูล่ะ
สวัสดีครับ
เออ
เป็นบ้าวละ
<laughs> เออ
มาอยู่นำกันสองคนค่ะมันจังวอนั่นกัน ยิ้มแดง ยิ้มหน่อย
ก็เลยน้องพลอยอยู่สี่เลย
ข้างหลังสุดเลย
กองมันไปก่อนแล้ว
กองพระไปพุ่นแล้วกอง
อีน้อยๆนะ
อีน้อยๆเลย
กองโอขนาดอ๋ออีเน่
กองไม่ได้ยินนะสีชมพู
ถ้าคือมีแต่ตัวน้อยๆอ๋อ
อาหารจูเนียร์เข้าไปเปลี่ยนนั่นอาหารเบิร์ดนี่
ชมพู อันนี้ลูกชายตัวอ๋อ
ไอ้เท่า
<laughs>
ไปแนมกล้องแม่
เออ
เหมือนไม่ตั้งใจ จริงใจมาก
มืดละสามสี่
สี
ใส่กออกด้วยนั่นน่ะ
โอ้โหเดือซาน
อุ้มดูอุ้มอุ้ม
อาชีเห็นแล้ว
เออ <laughs>
ซูมซูมซูม
สวมสวม
แม่ยิ้มหน่อยลูกอีแม่ยิ้มหน่อยเร็วๆ
เออ
สวยค่ะสวยจังเลย
เออ
ยิ้มมาได้สาวเพิ่มไทยเฮ้ยแม่
สุดออกมาเลย
สุดแล้ว สามสี่
สี
เออหมดแล้ว
มันเอา
สีสีแม่
<laughs>
มีแต่พญา
ไหนอะสี่สี่
ก็นี่ไงสีสีแรกสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีแดงแล้วก็สีชมพู
อ่ะมึงก็แคปไว้แน่มึงก็แคปสลิปไว้แน่
อ๋อ
มึงแคปสลิปแล้วมึงส่งให้กู เอาควายกับโบจักไปอยู่ที่เกี่ยวอันอันคุณครูแก่เข้าไปแต่คุณครูนี่
หมดแล้วหมดแล้ว <laughs>
ครูเมย์เนาะ ครูแม่ เออ ตามมึงก็แคปสลิปส่งมาให้กูไว้หอม
ไปก่อนเด้อกันบันนี้
เขาไปเอาน้ำ
ไป
เกี่ยวเข้าบ่บัดนี้
เขาล่ะในแม่เจ้าขวดนะแม่ โอ้ยไปตะลุด
ยังบล้างเพิ่นซับแล้วเรียบร้อย มากินข้าวได้บัดนี้ กินข้าวกินข้าว
ข้าวเหนียว
แกงเห็ด
อยากกินแกง
อะไร ต้มกบ นี่ต้มกบต้มกบ
ของชอบพ่อ
ต้มกบ ต้มกบ ก้อย แกงเห็ด อ่ะกิน
ปรุงมาเหรอเนี่ยแม่
เสิร์ฟแต่น้ำป่ารสดีหน่อยนึง
อืม
พอยัง
อืม
สนุกเอา <laughs> เอา
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เอากระถ้วยแล้วแม่เราก็ได้ละ
มันมันไม่กัดเหรอ
ทางมัน ทางมัน จุ๊บ
มูดูมัน ดูมันคลอดลูกมา
หอมมันคืนหน่อยดิ จุ๊บมันคืนเร็ว
สโหนบานเช้า
มันมานี่
นี่คอกงัวนี่
ขอ
ไปใช้เหรอ
ก็เลิกงัว
งัวนี่แล้วหัว
วัวทองคำค่อยโดนถ่าย
ป่านนี้คือจะเห็นเถียงเขา
โดนขายเหรอ
เออไปไปเบิ้ง
โดนขายกี่บาท
นี่เดเถียงเขาก็ได้โอ
ไปฮอด้คุณเลยบอก
มีตู้กับข้าวพร้อมได้
เข้าเด็กๆอ๋อเขาเจ้าก็เด็ก
โอ้ยแองกี้เบิร์ดเอ้ย
มือส่งมือก็ได้เกี่ยวแล้วเขาเจ้าก็ได้
นี่ลองขึ้นไปข้างบนนั้นดิ
คุณจะได้ขายพวกเข้ากลางตัว
มา
มีห้องดิ
มีไหมมีไหม พาขึ้นหน่อย
หืม
พาขึ้นไปดูหน่อย
นี่แหละเถียง
<laughs> ก็เลอะหัวกระได โอ
ใครได้เอาบัตรเนี่ย
้
ไม่
ไปได้ไหม
มีน้ำไหมเอ่ย
นี่
<laughs> ลาดขึ้นเลย
มาขึ้นมา
คุณน่ะ
มาเอาพี่ขึ้นไปดิ มาเอาพี่ขึ้นไป เร็ว
จอหน่อยดิ
ดู ใช้ขี้มอดหา
เขาไม่มีแต่เนี่ย
อืม
ก็ไม่มีคนอยู่เนาะ
มอด
ไม่มีใครนอนเลย
น้ำแดด บ่ถือแดด
เนี่ยเจ๊
มันก็แดดแดดเอาอยู่
คุณน่ะ <laughs> โอ้
อื มปานจักนั่นแท้
ยคุณน่ะ มาจูงมือเอา <laughs>
ปานมาเข้าไปบ่เป็น
เตียง เตียงอยู่ทางล่าง
ยายจุ๋ยก็ให้มันกิน
ชมทุ่งไร่ทุ่งนา
ย่างไปบ่
ไปชมกันเลย
อ้าผมนะบ่งผมแขน
ไป ผมยาว คือผมพ่อมาบัว มาไปเกลือป้า วันนี้เรามาดูไร่ดูนาเด้อ
ขอขอขอลง
ไม่จะไม่ได้ล่มแม่ ต้องมากับแม่
เฮ้โหมไม่เด็ก
เดี๋ยวป่าป่าตัวนี้เอ้ย
ปลานินปลาป้า
เออป่าโหนะป่าป่า
ตัวอะไรนี่ แต่ว่าหนัง
ลง
อยากกินปลาก็มาจับปลากิน
ปีหน้านี่ก็สุดทางกินแล้วนี่
อะไร
อ่ะอ่ะเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้
อ่ะโยนลงไป
อยากกินปลาก็มาจับปลา
น้องพูนะ
อืม
กิน
เออ
อากะเลี้ยงบอก
กำลังเออ
จังหวะตัวน้อย
เออปีหน้าก็แย่เลย
เออ เอา
อ่ะโยนลงไป อืม อ่ะ อืมพอแล้ว อิ่มแล้วไม่ได้ลืม
นี่กับลูก
<laughs>
อื
จะมันซาด
ม คือมันเสือ
ไอแองกี้เบิร์ด
อย่าไปเรียกเตชินนะทีนี้
อิงกี้เวิร์ด
อือฮึ
แองกี้เบิร์ดคนหล่ออ้าวคือเปลี่ยนเสื้อแล้วสั่น
อยู่ดีนะเสือ
อืมคนจะเปลี่ยนเหรอ
มันเงี้ยมาตรงนี้
ไป
ไป
เกาะตรงนี้
อืม
ไปดู
มังยา
สระโน้น ไอ้เบิร์ตตามไปหน่อยนำไปหน่อย
เออไปอิงกี้เบิร์ด
ไปไปไป
อ่าอย่าไปเรียกนะเตชินนะทีนี้
พอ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 
ไอ้เบิร์ตเลย
ไปไปมา
มีน้ำเหรอนี่ แล้ววะ
โอ้แห้งแล้วมาแน่แม่แล้วล่ะ
มันน่ะ เที่ยงนาตาได้นี่ พูดดิ
ร้านนี้ผมมีปลาบ่ทาง แม่กลัวเลี้ยงครับ
<laughs> นี่เดเที่ยงนา เที่ยงนา เข้าก็เป็นมากเนาะ
ที่เป็นเหลี่ยม เออเหลี่ยมเดียว
พวกขนาดเอื้อมอีกแล้วเหรอ
ทางเข้า
ไปดูอะไรบ้านพักเซียนเหรอวะ เออ เออ เยี่ยมหน้ามาจับได้ละเอ้ย มา เอ๊บ เอาไปเอาคนงามเจ้า
ตาย
เออ
ดูซานี่
เออ หาไปเหยียบพักเซียนพ่ออุ้ย โทษมา
แม่นานพักเลยพ่อ
ตาก็มีเลยดิ
เอาเงินเอาเงินมาซื้อปลาเลี้ยงว่า
อืม
มาปีหน้าก็มามุดกินละบัด
จักบาท ซื้อลงว่ะ
สองสองพันได้ห้าได้ได้เจ้าถุงว่าได้ห้าสิบ ได้ห้าสิบถุง
ก็ ห้าสิบถุงคนกรีดยาง
กลับ
คนสวน
กลับไปอีกท่งหนึ่ง
ไปไปดูอีกหนึ่งท่ง
<laughs> เออเออเออล่มปิว ล่มปิว เด็กไม่กลัวแดดหรอกคนแก่กลัวแดดหน้าเป็นฝ้า
จูงมือไปได้
เออ ลากไปรู้ <laughs> ลากลากเข้าป่ารู้ โอ้ เนาะ <laughs> มีบอดี้การ์ด อ้าวอาชีเอาไปเหยียบผักตาดิลูก ผักเสียนพวกอุ้ยนี่นี่ละว่านไว้ด้วยนี่ นี่ จากไปส้มผักเสียนนั่น
ลงได้ไหม ลงทางไหนอะ
เอ้ย <laughs> มาอู้เมาเด้อหลานเพื่อ <laughs> อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวบละ
ลงทางไหน
โอ้
ลงทางนี้เหรอ
<laughs>
ไปไปพี่มัน
กูยานคลองน่ะมาจับพนะ
ไม่น้อยก็เป็นหมากเนาะต้นกล้วยเนาะ
เออ เถียงนาตา อันนี้ข้าว เขา
โอ้ยแม่ว่าเขาเตี้ยเขาก็หัวค่อย เขาเอาดินค่อยมาเถอะ
ฟ้าหนังฟ้า
<laughs> ระวังน้ำเด้ ก็เลือป่า
กำลังดิ้นมืออื่น
เออมันดิ้นอยู่ได้นี่
ดิ้นอยู่มันน้ำแห้งนี่มันน้ำแห้งนี่
ปลาปลาเจนาอ๋อ
นี่น้ำแห้ง
ไปเลย
น้ำแห้ง
เยอะแยะ
ยังล่าอยู่ได้ผู
ได้ยินเสียงอยู่บางอย่าง เสียงมันบ่อนอยู่
บุรี
บุรี
ปลาเชี่ยงมันมุ่น ปลามัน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 ไม่ใช่ลงไปเจ
นึกเข้า
นี่นะ
เอาเงี้ยมือ
นี่นี่นี่
ขายเรียบร้อย
เออหนึ่งแปดพัน
โอ้ เกี่ยวเบิร์ดเหรอ หมาค่อยเป็นแล้วใส่แพทย์พัน
แดดคือกันได้ข่อย
เออแดดบัว
โดนชิดะถือแดด
บ่ถึกแล้วข่อยค่อยฮ้อนได้
อ๋อเด็ก
กำลังขนข้าวอยู่เด้อ
เบิร์ด
นี่ นั่งปีได้แบบนี้
เคย
นี่
เคยเคย ไม่รู้นะ
ลองดูเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนดิ
เดี๋ยวไปก่อน
เออ
ยุบไปนี่นะยุบไป
เฮ้ย
เซิร์ฟเซิร์ฟก่อน
บ่เจ็บได้ เจ็บได้
มันต้องเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน อ่าแหละ
ใครดอกมันมีหาว
พอแล้วแล้วอืมเรียบร้อยแล้ว
โอ้เย็นสบายโอ้กกอันนี้ใหญ่เนาะนี่
ไปเรื่อยก็ได้เนาะ
เลื่อยแป้น
เยอะขึ้นไปนะมันเยอะไปได้พออยู่
ฮะ
เจชินบอกว่า
ที่ไม่ผัวคนเป็นคนนั่นนี่
บอกให้หนู ให้ไอ้นั่นเอา
ต้องไปบอกเองดิ
ไม่ได้
นายลุกก่อนดิ
เขามาก่อน เขามาก่อนเขาต้องอยู่ก่อน
เออ
คนมาที่หลังห้ามแซง
อ่านั่งอยู่
ขอได้ไหมวันนี้
ไปนั่งนำผู้สาวงามพุ่น เฮ้ย ไปนั่งนำผู้สาวงามพุ่นปะละ เออ
หลายหลายคนน้ำตาซึม
เออ
มันมัน
มีก็ได้ว่ายังไง อามัน เราไปอยู่หาเนาะหาเนาะ ยกเนาะ เดียวมา เบาๆแล้วเขาเบาหลานกูอันนี้บ่า มันสิบ่เป็นมะเร็ง
หากระเป๋าตังค์
คนไม่ได้ตอบแล้วคนไม่ได้ตอบแล้วคำหลานเขาบ่เป็นเนาะ
อยู่ไม่ได้เอาผัวได้เป็น
เป็นมะเร็ง ใหญ่
ไปแล้วเด้อ ก็เหลือบล่าดิ
โอ้ไปไปแล้วบ่อยากเบื้องเข้าเมือ มาเศร้าเศร้าได้ค่ะเช้าบ่เศร้าได้ค่ะ
อ๋อ
บ่อยากเบื้องเข้าเมือ
อืม ไปแล้ว <laughs> ก็ไม่อยากเหมือ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องพ่อดำแม่เพลิน Family ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ